เอาวันนี้ไม่พูดเยอะนะวันนี้ไม่พูดเยอะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกท่านเด้อ วันนี้เรามาสร้างฐานะบารมีวันธรรมสมณะวันพระ แล้วมาเสียสละทำบุญแบ่งปันให้ทาน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนน่ะเราก็จะทำบุญให้ทานไปตลอดเพราะว่าเราเป็นชาวพุทธ การทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นอุปนิสัยหรือเป็นปัจจัยที่ดี กับเราชาวพุทธกับพุทธบริษัท เราเกิดมาแล้วเรามีการเสียสละแบ่งปันทำบุญให้ทานก็เป็นบุญสะสมบุญวันละเล็กวันละน้อยสะสมไม่ได้ว่าวันพระ
มาถาม
วันทำสัปดะหรือว่าวันสำคัญแล้วก็ได้ใส่บาตรทำบุญให้ทานบุคคลที่มีทานศีลภาวนามีทานและเป็นต้น
เพิ่นจะมาถวายเอ่อ
ที่สร้างฐานะบารมีเหมือนกับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเราเนี่ย
มาด้านข้างเลยครับ
ในชาดกท่านกล่าวไว้ สุดท้ายของภพภูมิองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็น พระเวสสันดรสิบสามกันในชาดกที่ ที่เขากล่าวไว้ว่า สา ทานบารมีเป็นชาติสุดท้ายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระเวสสันดรในทานหมดทุกอย่าง สร้างฐานะบารมีเพราะฉะนั้นบารมีถึงเต็ม จะได้มาตรัสรู้เป็นพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เผยแผ่พระธรรมคำสอนให้พุทธบริษัททั้งสี่พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ได้ประกาศพุทธศาสนามาถึงทุกวันนี้ตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าพุทธกาล อันนี้พระอาจารย์กล่าวในพระไตรปิฎกหนังสือในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้น วันนี้หรือวันต่อไป
ไม่บังครับ ไม่บัง
หรือจะสืบไป ถ้าเราจะประสงค์ในสิ่งที่ดีแล้วจะสร้างบุญบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ให้เต็มได้ก็มีทานบารมียกมาเป็นต้นเลยเหมือนกับเช้านี่แหละเรามาเสียสละทำบุญให้ทานแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาวาสไม่ว่าจะเป็นสถานที่สงเคราะห์ เรา เรามีโอกาสหรือเรามีกำลังทรัพย์ มากน้อยตามแต่กำลังศรัทธาของเรา ถ้าเรามีความเสียสละหรือการทำบุญให้ทานสักวันหนึ่ง กุศลผลบุญเราจะเต็ม สิ่งที่พึงปรารถนา จะเจริญงอกงามไพบูลย์ ทางโลกและทางธรรมเราจะนำความสุขเข้ามาสู่ตัวเอง จนถึงที่สุดเลย ถ้ามีทานบารมีหรือการทำบุญให้ทาน การทำบุญให้ทานพระบาลีเขาว่าทานะบารมีการสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่หรือการเสียสละแบ่งปัน สิ่งของเงินทองทุกสิ่งอย่างแหละสิ่งของเพียงน้อยๆเราเสียสละทำบุญให้ทานไม่ว่าให้ทานกับพระภิกษุสามเณร หรือสัตว์เดรัจฉาน หรือยาจกคนขอทานก็เป็นบุญกุศลสำหรับบุคคลที่ให้ จะได้รับมาในสิ่งที่ได้ได้รับในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ประเสริฐ จิตใจที่มีศีลมีทานมีภาวนา กายเป็นมนุษย์แต่ว่าจิตใจเป็นเทวดานะโยมเพราะว่าเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ให้ย่อมจิตใจเป็นย่อมจิตใจที่ขึ้นอยู่ที่สูง ไม่ว่าภพนี้หรือภพหน้าบุคคลที่มีทานศีลภาวนา จะ ไปสู่สุคติภพภูมิอันดีอันประเสริฐมีเทวโลกเป็นต้นนะโยมเทวโลกก็หมายถึงยุติจาก มนุษย์โลกแล้วก็จะไปเกิดเทวโลกเป็นภูมิของเทวดา ถ้ามีภาวนา ถ้าถ้ามีภาวนาเนี่ย จะเกิดขึ้นไปขึ้นไปอีกพรหมโลกในภูมิของพระพรหม ถ้าภาวนาให้ถึงขีดบุญบารมีที่เต็มสมบูรณ์แล้วมีศีลทานภาวนา ก็จะหลุดพ้นในวันบุญของวัฏฏะ สามโลกอาจารย์เคยพูด มนุษย์โลกหนึ่งเทวโลกหนึ่งพรหมโลกหนึ่ง ถ้าบรรลุอันสูงสุดตามคำสอนขององค์พระสัมมาพุทธเจ้าเหมือนพุทธเจ้าเรานี้เหมือนพระอรหันต์เหมือนพระพระขีณาสพ ก็จะบรรลุ ขั้นสูงสุดเต็มสมบูรณ์หมดทานก็เต็มศีลก็เต็มภาวนาก็เต็มฐานะบารมีศีลบารมีเนคขมบารมี เต็มทั้งสามอย่างนี้ก็จะหลุดพ้น จากสามโลก คือพระนิพพานกล่าวไว้นิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปรมังสูญญังพระอาจารย์เคยเทศน์แล้วก็เคยพูดให้ฟังอยู่เช้าหนึ่งแต่ว่าวันนี้ไม่พูดมาก จะไปดูงานก่อสร้างมีเจ้าภาพดินแล้ว สามสิบห้ารถเด็กคุณนายคุณนายอะไรนะ คุณนายณัฐพรเขามาร่วมบุญก็เป็นคนที่บ้านนี่แหละเป็น แต่ก่อนแค่เรียนเรียนหนังสือนำกันเนี่ย แต่ว่าเรียนหนังสือนำกันจบโรงเรียนเนี่ย ในวันนี้ เขาก็มาทำบุญช่วยเป็นเจ้าภาพรถดินให้ ตอนนั้นก็เป็นเจ้าภาพที่ที่หน้าวัดแต่หน้าวัดนี่มันเป็นแอ่งนะตรงนี้เป็นแอ่งอยู่เขาก็เอาดินมาใส่ให้ตั้งแต่โน่นตั้งแต่ พ่อใหญ่ท่านเสียก็ลงดินให้ก็ช่วยเหลือมาอยู่ตลอดก็ขออนุโมทนาบุญด้วยในส่วนนี้ กับศรัทธาญาติโยมสังฆทานเช้านี้ขอให้เป็นบุญกุศลกับทุกท่านทุกคนเป็นภา เป็นปัจจัยเป็นนิสัยส่งเสริมเติมแต่งให้ ให้หน้าที่การงานการเงินและความปรารถนาอันดีของญาติโยม ทุกท่านทุกคนจงสำเร็จ จงสำเร็จผล ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามากับครอบครัวหรือกับหน้าที่การงานและการเงินขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปรารถนาสิ่งไหน ก็ขอให้สำเร็จ ปรารถนาในสิ่งดี หรือประกอบในในทางที่ดีการหน้าที่การงาน ถ้าไม่ผิดศีลธรรม ก็จะนำความสุขและจะก่อความสำเร็จมาให้ นี่แหละชีวิตมันน้อยชีวิตเรา เพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี้เป็นสิ่งที่ดีพระบาลีท่านจะกล่าวถึงว่า จิตโสมนุษย์ปฏิวราโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเราช่วงมีชีวิตอยู่ เราจะไม่สูญเปล่าโมฆะในการเกิดเป็นมนุษย์ เอาเช้านี้พอเนี่ยว่าจะว่าจะ ว่าจะ เลิกพูดแล้วก็พูดดีเนาะ เอาตั้งใจรับพรก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยววันกฐินหรือวันโอกาสดีๆเดี๋ยวจะพูดธรรมะ ทั้งวันเลย จัดเต็มเลยจัดเต็มเลย พูดนี่จนโยมนี่นั่งพลิกหน้าพลิกหลังไปเลยถ้าพูดธรรมะเนี่ยอาจารย์พูดได้ทั้งวันเลย ประมาณได้ประมาณเจ็ดวันจะพูดได้เจ็ดวันเจ็ดคืนโยมจะไหวไหม โยมไหวอาจารย์ก็ไหว เยอะ เอาแค่นี้ก่อนนะตั้งใจรับพรเด้อเอาทิศบุญกุศล อนุโมทนาบุญ กับเช้านี้กับทุกท่านทุกคนได้รับกุศลผลบุญกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่วายชนม์จิตดวงวิญญาณ สัมภเวสีทั้งหลายถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดเวรยสัตว์ผู้ที่ยังไม่มีญาติก็ขอให้ได้รับกุศลผลบุญในส่วนนี้ที่เราอุทิศให้ทุกท่านทุกคนตั้งใจรับพร ยะถาวะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคังรัง เอวะเม วะโต ดินังเบตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัจเวตังตุมหังกิปะเม วะสมิชาตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโท ปนะระโส ยถา มณิโชติ ระโส ยถา ติย วิวั ชันตุ ตัปปะโลโกวินัสสตุ มาเตภวัตวันตังรายโย สุขีเอติคายุโก ภวะ อภิวาทนาสิลิสานิจังพุทธาปจายโน จัตตังโร ธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง บา ลังกตาสิเมมกาสิเม ยะเตเมตังจะขาจะเม เป ตานังดากินังจะชา บมเบนกตามนุสมรา ดา หิมรนังวสุโกวา ยาวัญญาปฏิเทวนา ดานตังเปตานมัทธายา เอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคดากินาดินนา สังกัมเหสัมปตุทิตา เดนคังรัตตังหิตายาสะ ทานาสมบกัมปติ โส ยาติธัมโม จะอายังนิดันจิโต เป็นตนบูชนจกตังรังรัง บางรันจะเพคุณามนุปเดนัง ตมเหหิปุญญาปสุตังอนันตกันติ ภวันตุสัพพมังค รังราคันตุสัพพเทวตา สัพพบุญภานุภาเวนะ สดาสุทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา บะธัมมานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นะ สัดา โส ที ภาวันตุ เต เอาเตรียมตัวไว้พระพร้อมกันนะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ กราบสามครั้ง เดี๋ยวไปร่วมรับประทานอาหารกันก่อนเนาะ ไปกินข้าวกินน้ำน้ำกันก็เด้อแต่ผู้ใดบ่กินข้าวอยู่วัดก็ได้ผลเด้ ต้องกินข้าวน้ำกันกินข้าวกินน้ำน้ำกันก่อน
เข้าไปถวายเลยครับ
ไปธุระประกอบ เออ เกินคนไหน ไม่ว่าได้ใส่ ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไม่ไปยุ่ใส่เสมอไปยุ่ใส่ เด้ โอ้บ่เห็นหน้าจะเคลียร์เนาะ เอาว่าว่าว่าสักการเนี่ย เด้ เออชั้นชั้นในขันเราบอกชั้นต่อไป เด้ เอาไปเอาที่ถืออันนี้เนาะจะคุยกันไหมเนาะ เออ
เดี๋ยวลงไลฟ์นะครับ
จะได้
เดี๋ยวออกไปข้างนอกไปรับประทานอาหารกันนะครับ
ไป ไปกินข้าวกินน้ำน้ำกันก่อน ทางเนี้ยกินข้าวกินน้ำน้ำกันก็เด้อ
ก๊อกก๊อกนิวครับ
หนูดูทุกวัน
โอ้ครับ ขอบคุณมากครับ มาจากไหนครับ
มาจากขอนแก่นค่ะ
อ๋อมาจากขอนแก่นครับสาธุบุญด้วยนะครับ
อันนี้ไป ไป ไปเอาอันนี้มาให้อาจารย์หน่อยไปเอาเอาถาดนั้นมาให้อาจารย์ ถาดจะให้โยม
ครับ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกไปรับประทานอาหารกันนะครับ
เดี๋ยวค่อยๆลุกเด้อเรากินข้าวกินน้ำก่อน